ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาของมันค่ะพี่น้อง อันนี้บักแตงก็เริ่มออกแล้วจ้ะ บักพริกก็เริ่ม เบิ่งดู เอาลงก็ออก อันนี้คือพืชผักคอนโด <laughs> ปลูกทดสอบ คือขึ้นเป็นขาวๆวะมองนั้นวะ เป็นหยังวะ นี่ ตัวนี้ที่จะให้ดูน่ะ 1 อาทิตย์กว่า 1 อาทิตย์กับอีก 1 วัน ก็เริ่มแตกออกนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหัวหอมเฮาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นหัวหอมใหม่ค่ะพี่น้อง มันอาจจะออกช้าแน่ แต่ว่าก็ออกอยู่ค่ะ หรือจะเป็นกับเฮาหดน้ำเปียกดินซุ่มคักโพดบ่หรือจั่งใด แต่ว่าก็เริ่มออกแล้วนะจ๊ะ ปลูกหอมแบ่งในภาชนะที่ไม่ได้ใช้ในขวดน้ำที่เฮาจะทิ่มแล้วก็เริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามกาลเวลาค่ะ ใช้เวลาแน่ แล้วเราก็ทำการทดลองปลูกพร้อม นี่จ้ะ เอามาปันพี่น้องเบิ่ง ผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งโดยที่ไม่ใช้ดินก็เริ่มยากเลยนะคะ ผักบุ้งที่เอาให้เบิ่งมื้อนั้นก็โอเคละ ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบักแตงเฮาก็ออกดอกจับ เฮ็ดค้างให้เมื่อกี้นี่ค่ะ เฮ็ดค้างให้แล้ว เฮ็ดค้างให้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง ยังพันได้เฮ็ดแล้ว แต่ว่าบักพริกต้นนี้จะเป็นต้นน้อยที่ปลูกใส่กล่องโฟมภาชนะที่เฮาบ่ได้ใช้ นี่ก็จะทดลอง <laughs> หลายอย่างอยู่ แต่ว่าอันหอม อันนี้หอมแดง หอมแดง หอม อันหอมหยังวะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวแดงเนาะค่ะ กำลังออกรากค่ะ นี่ กำลังออกรากค่ะ กับช้าแน่นะจ๊ะพี่น้อง ออกรากเบิดทุกอันแล้วล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้โป่งใบค่ะ ออกรากหมดแล้ว แน่นอยู่ ใส่ใจโพดบ่ คือเป็นจั่งซี้ ลองเฮ็ดได้เด้อค่ะ ทุกอย่างคือการทดสอบค่ะ ทดสอบและทดลอง หญ้านี่เกิดก่อนนะคะเนาะ คือหอมหัวใหญ่นี่ หอมหัวใหญ่นี่ก็คือที่นิดเอาปลูกในแก้ว แล้วประเทศนี้ฮากเพิ่นโป่ง คิดว่าปลูกลงดินมันจะขึ้นเร็วกว่า เพราะว่า ก็เลยเอามาลองเบิ่ง เพราะว่าหยังบ่ มันนานโป่งใบไหมคะ ก็เลยเอามาโป่ง เอามาลงดินลองเบิ่งค่ะ ตัวนี้ ก็เลยเอามาลงดิน เดี๋ยวหาก็เอาลงเมื่อวานนี่ค่ะ ก็ลงได้จักขวด อันนี้ก็เอาลงคือกัน พามาชมค่ะ คอนโดของเฮา คอนโดผักเฮา <laughs> อันนี้ย้ายออกจากอันแก้วกาแฟค่ะ เพราะว่าแก้วกาแฟมันน้อยมันบ่เดินเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผักอะไรนะ ผักสลัดไอ้อย่างว่า red coral red coral บ่เออเดี๋ยวนี้ อันนี้จะเป็น red oak ตัวนี้จะเป็น red oak จ้ะ ผักข้างรั้วค่ะผักข้างรั้วแล้วก็ เอาวางไว้เทิงสันเป็นคอนโด ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะอยู่สันข้างบนจ้ะ เป็นการทดลองของเราเอง บักพริกก็เริ่มออกหมากออกหน่วย นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักอีตู่ที่แยกออกมา จะเป็นผักอีตู่หรือใบกะเพรากับบ่จักตัวนี้ แยกออกมา ตัวนี้ สวยแล้วนะ ตัวนี้น่ะ เนี่ย เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย สวยงามแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมเพราะว่า เอามาให้เบิ่งแบบ เป็นคอนโดค่ะ เป็นชั้นเลยค่ะอันนี้ ปลูกในภาชนะที่ไม่ได้ใช้ที่เหลือใช้แน่ละกะ สวยงามค่ะ อันนี้ว่าไว้เฮ็ดประดับ <laughs> เพิ่นถ้าโป่งหากแล้วถ้าใบนั่นขึ้นก็จะเอาลงดินคือกันค่ะ ลองเบิ่ง จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า